เหรอ
คือคือมีสาม สามเลขเนี้ยมามาอยู่ติดกันด้วยกันเนี่ย หลายตำราตอบเหมือนกันว่าแรงเกินไป
อ๋อ
อ่าทั้ง
ฝรั่งเขาเรียกไม่ไม่รู้นะในในบิงโกเนี่ยเวลาเขาขานเบอร์เนี่ย
ฮะ
อืม
พอถึงเลขเจ็ดเขาจะพูดว่า lucky seven หลายๆครั้งเวลาเราพูดถึงตัวเลขหรือเลขศาสตร์เนี่ยเอาเลือกเลขนี้สิดีนะดีนะเนี่ย ไม่ค่อยมีใครพูดว่าเฮ้ยอย่าไปเอาเลขนี้นะเลขนี้ไม่ดีต่อเรา
อา
มีไหมมีเลขซวยไหมอ่ะ
อ้าวทีนี้ต้องบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เลขที่ดีที่สุดก็ได้นะ แต่ใช้เลขที่ซวย
อ่ะแต่อย่าใช้เลขที่ซวย
<laughs> อ่าอย่าใช้เลขที่ซวย
อ๋อ
คือบางทีเลขที่เราเลือกสมมติเราไปเลือกเลขทะเบียนรถหรือเลขอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ต้องแบบโอ้โห perfect มากนะก็ได้
ไม่ต้องแบบ โอ้โฮ โฟร์ เก้าโฟ
เออชี
โฟร์แปด
ชีวิตคนเรามันไม่ต้องแบบ เป็นที่หนึ่งก็ได้
อืมอืม
แต่ขออย่าไปเจอเลขซวย
แต่แต่ แต่อย่าตกรอบ
เออเออ
แต่เลขซวยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนอีก
อ่ะมันขึ้นอยู่คนว่าว่าถ้ามาเจอคนนี้อาจจะซวยมากหน่อย
อา
มาเจออีกคนอาจจะซวยน้อยหน่อย
<clears throat> เป็นไปได้ไหมว่าเลขซวยอยู่อีกคนหนึ่งอะซวย
นะครับ
แต่อยู่อีกคนหนึ่งอาจจะดีกับอีกคนหนึ่งก็ได้
อ่ะ
ก็มีก็มีเหมือนกันก็มีมีเหตุผลนี้เหมือนกันแต่เอาเอาเลขซวยที่แบบ
อ่า
กลัวกัน ในในแบบ อินเตอร์เลยนะ
อืม
ค่ะ
ที่กลัวกันเยอะแล้วก็ เป็นดวงดาวที่เพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ยตัวแรกเลยเนี่ยก็คือเลขศูนย์
เหรอครับ
เลขศูนย์เนี่ยที่เขากลัวกันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขของดาวมฤตยู
อืม
อืม
ชื่อมฤตยูก็เซ็งละ
<clears throat>
นะครับ เลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวาย เลขศูนย์เนี่ยดีอย่างเดียวก็คือเวลามันต่อท้ายเงินในฝากในบัญชีเราอะ
เออ
เท่านั้น
เออ
ยิ่งศูนย์
ยิ่งเยอะยิ่งดี
<laughs> เออ
อ่า
ถ้ามันอยู่แต่ก็ถ้าในบัญชีเรามีเลขศูนย์ลงท้ายเยอะเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องที่ดี
อืมอืมอืม
อืม
นะครับแต่ถ้าไปใส่อย่างอื่น นะครับเช่น ไปใส่ในบ้าน
อืม
เลขที่บ้านคุณศูนย์ศูนย์ศูนย์เยอะๆเนี่ยมันเป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่บ้านคนเรามันไม่ควรจะ ไม่ควรจะเปลี่ยนอะไรเยอะนะคือก็อยู่ให้มันสงบร่มเย็น
อืม
คือไอ้บริการเปลี่ยนแปลงมันส่งผลในเรื่องของความวุ่นวายตามมา
อื
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ม
เลขศูนย์เนี่ยจึงเป็นเลขที่ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะใครชอบเรื่องนี้คุณลองไปหา ข้อมูลดูก็ได้ว่าจะเป็นเลขที่เขาเรียกว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องของตัวเลขเนี่ย ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อน
โอ้พูดอย่างนี้คนที่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่งพันอันนี้โอ้นี่ จะ
อ่าเริ่ม
มีนะ
กลุ้มใจเลยเนี่ย
เริ่มเริ่มอ่าเริ่มมีความกังวลแล้ว
มีนะ
แต่ทีนี้มันมีแต่นิดนึงครับว่า ถ้าบางบางประเภท ต้องการความวุ่นวาย
อืม
อ่าคุณวิธีบอกว่าอ้าวเนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าขายของขายอะไรอยู่
อา
แต่มันนั่งสงบนี่ก็
เออ
ไม่ใช่แล้ว
จะกลายเป็นโรงเจไป
เออ
เออ
อืม
ไม่ไม่มีคนเข้า
<laughs> ถูกไหม
สงบมาก
ต้องให้มันแบบ
เออ อ่า
ครึกครื้นคึกคัก
อ่าต้องการแบบ traffic ต้องการคน เข้ามาคึกคักต้องการความวุ่นวายเนี่ย
อืม
บางทีเลขศูนย์ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับเขาก็ได้
อ่
เห็นไหม
อ่า
าโอเค
นะครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าในเชิงของการเตือนเนี่ย ก็ฝากเตือนว่าถ้าเป็นพวกที่อยู่อาศัยเพราะมันจะคนละแนวกับธุรกิจแหละ
อืม
อืม
ที่อยู่อาศัยมันต้องการความสงบความอะไรแบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการจัดสภาพแวดล้อมอะไรมาช่วยหน่อยนะครับคืออย่างที่บอกคือตัวเลขก็เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นเองมันจะมีเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรตามมาอันนี้ตัวแรกนะครับ
อืม ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่ที่เขากลัวๆกันนะฮะก็จะเป็นเลขสาม
อืม
นะครับเป็นเลขแห่งความแรง นะครับแต่ความแรงที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งบวกและก็ลบ แรงในในในทางลบเนี่ยบางทีมันแรงเหมือนแบบคนขับรถเร็วๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุไป
อืม
นะครับดังนั้น เลขสามเนี่ย สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่พอเป็นรถยนต์ปุ๊บเนี่ย เลขสามเป็นเลขแบบ รถซิ่งๆหน่อย
อืม
อืม
นะครับซึ่งอันนี้อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนด้วยนะครับแต่ว่าในหลักการเนี่ยของตัวเลขก็ถือว่าถ้าเรามีเลขสามเข้ามาในชีวิตเยอะๆไม่ว่าจะอยู่ตรงส่วนไหนก็ตามเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มีความแรง เราจะเป็นคนที่อยู่กับความเสี่ยง หรืออยู่กับเรื่อง ที่มันพลิกผันผาดโผน
อืม
นะครับ
อืม
หรืออยู่กับเรื่องเครื่องจักรของมีคม หรืออาวุธ
อืม
นะซึ่งอันเนี้ย
อืม
ถ้าคุณไม่ไม่ได้อยู่ในสิ่งเหล่านี้ไอ้เลขนี้จะน่ากลัว แต่ถ้าคุณอยู่ในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว นะครับ อยู่กับของมีคมเช่นสมมุติว่า คุณเป็นช่างตัดผม
อืม
ไอ้อยู่กับ
<clears throat> กรรไกร
กรรไกรมีดโกนทั้งวันเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เลขแรงๆก็เป็นเลข ที่ดี
อ
อ้าว
อ่า
า
ทำทำไมถึงดี
เพราะว่ามันเป็นเลขที่มีความหมายถึงคือชีวิตเราก็จะได้ต้องใช้ของมีคมต้องใช้มีดใช้กรรไกรอยู่แล้วเนี่ยมันจะส่งเสริมอาชีพที่เราทำอยู่ อ่
อ๋อ
อืม
า
ร้านขายมีดนี่เอ่อถ้าบ้านเลขที่ตองสามนี่โอ้โหเยี่ยมเลย
โอ้โหเรียกว่าขายกันแบบ
ขายแหลก
ขายเหมาเลยนะ
เติม ศูนย์ เข้าไปอีกตัวจะได้คึกคัก
อ่าอ่านี่นี่พูดถึงเติมศูนย์เนี่ยเป็นไอ
<laughs>
อืม
เดียหนึ่งนะคือว่า เมื่อกี้เราพูดแต่ต้นแล้วว่าเลขอ่ะตัวหนึ่งก็มีความหมายหนึ่ง อีกตัวก็อีกความหมายหนึ่งแต่สองตัวมาเจอกันเป็นอีกความหมายหนึ่ง
อืม
อืม
แต่พอศูนย์สามปุ๊บอ่ะมันก็จะกลายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุผ่าตัดที่แรงขึ้น
อา
เพราะศูนย์มันก็วุ่นวายแรงมาก
เอาเลย อืม
สามก็แบบ
มี
จ่อรออยู่แล้ว
มีคม
อ่าพอสองอันนี้มาควงมีดเลย <laughs> คือจากมีดเฉยๆพอเจอศูนย์หมุนๆอยู่ก็ควงมีดเลย
อืม
แต่นะฮะสมมุติว่า เอ้ย เราเราเปิดแบบคลินิกทำฟันอะไรเงี้ยนะ
อืม
ไอ้ศูนย์สามนี่ก็ดีนะ
อืม
โอ้กอฟันขูดหินปูนกัน
<chuckles> เออ
<laughs> คือ
อา
วุ่นวายทั้งวันเลย
เออคือ
อาวุ่นวาย
หรือหรือเอาบางทีแบบ เป็นอู่ซ่อมรถอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เคาะพ่นสีอ่ะอย่างเงี้ย มันก็ทุบเคาะ ตัดโรงกลึงอะไรเงี้ยสมมตินะ
อืม
อืม
ไอ้โรงกลึงโรงเหล็กทั้งหลายเนี่ยที่มีเครื่องตัดเครื่องใสเครื่องอะไรเงี้ยนะฮะเพราะมันมีใบมีด
อืม
มีของมีคมอยู่อะ
อืม
พวกเนี้ยพอไปเจอพวกศูนย์สามเนี่ยหรือคุณเป็นอาชีพศัลยแพทย์เป็นหมอผ่าตัดเป็นอะไรเงี้ยนะ ไม่ค่อยกลัวเลขพวกนี้
อา
อืม
อยู่แล้วกลับมาดีเออนะครับอีกเลขหนึ่งนะครับที่ตัวสุดท้ายเลยที่ที่ถือว่า
อา
แรงแต่ใครที่มีเลขพวกนี้อยู่เนี่ยสมมติมีอยู่ตัวหนึ่งอย่าเพิ่งไปตกใจนะฮะเ
อืม
ค่ะ
พราะบางทีเดี๋ยวเลขพวกนี้มันอาจจะไปปรากฏอยู่ในกลุ่มที่ดีด้วย
อา
อันนี้เราพูดถึง ถ้ามันมีแค่โดดๆตัวเดียวก่อน
อืม
หรือถ้ามันเป็นผสมกันก่อนนะครับเลขตัวสุดท้ายที่ที่หลายตำรากลัวเนี่ยก็คือเลขเจ็ด อ่าแต่ว่าไม่ได้เป็นความหมายของเชิงของการเจ็บเจ็บอะไรนะไม่ได้เป็นเชิงคำพ้องเสียง
อืม
แต่เลขเจ็ดมันเป็นเลขของความ ล่าช้า
เหรอ
หนัก ความหนัก ความเหนื่อย อะไรที่เป็นแบบ ใหญ่ๆหนักๆเหนื่อยๆเนี่ย จะเป็น พลังของเลขเจ็ด แต่ที่ชีวิตคนเราบางทีแบบโอ้ ทำงานก็ไม่ได้อยากให้มันหนัก
อืม
มากนะ แต่งงานก็ไม่อยากให้มันล่าช้ามากนะ
อืม
ทวงหนี้ก็ไม่อยากให้มันมาช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
อืม
หลายตำราก็จะเลยกลัว
เลขเจ็ด
ค่อนข้างจะกังวลกับเลขเจ็ดครับค่อนข้างมากแต่ก็มีแต่เหมือนกันครับ
อืม อืม อา
อ่าก็คือว่า ถ้างานที่คุณทำอยู่ของอย่างหนักเช่นสมมติรับเหมาก่อสร้าง คือพวกนั้นถ้าไม่หนักก็ โล่งเลยนะ
อืม
ก็ไม่ต้องแบกอะไร
ชีวิต
เลย ไม่ต้องก่อสร้างแล้วจ้ะ
ชีวิตก็ต้องอยู่กับของหนักๆใหญ่ๆหรือโรงงานอยู่กับอุตสาหกรรม
อืม
นะครับอะไรเหล่านี้เนี่ยเป็นโรงงานเป็นโกดังเป็นอะไรที่เป็นแบบขนของมีรถโฟล์คลิฟต์มีอะไรยกกันไปยกกันมาหนักเนี่ย ใช้เลขเจ็ดดีหรือแม้กระทั่งรถยนต์อ่า
อืม
อืม
สมมติว่าแบบเผื่อแบบ รถเพื่อการพาณิชย์ นะหรือแบบ ไรเดอร์ทั้งหลายที่อาชีพไรเดอร์เยอะอ่านะครับ
อืม
เลขเจ็ดเนี่ยเป็นเลขแห่งงานหนัก
เป็นเลขอะไรครับ
รถพวกนี้เป็นเลขแห่งงานหนัก
อืม
อ๋อ
รถพวกนี้ถ้ามีเลขพวกนี้อยู่อ่ะ จะกลับกลายเป็นส่งผลดี
รถบรรทุก หรือว่าที่ต้องส่งของ
ใช่ วิ่งกันทั้งวันเลย
โอ้ได้งานเยอะมาก
อ่าใช่
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดไปเอาเลขแบบชิวๆนิ่งๆก็ นั่งเล่นบักฮอตกันอยู่คือ
<chuckles>
<laughs> ประมาณนั้นเออ
ใช่ไหมนั้นเนี่ยคือที่พูดมาเนี่ยคือก็ไม่ไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยตกใจว่าเอ๊ะเฮ้ยฉันมีเลขนี้อยู่แล้ว
เออ
ชีวิตมันจะแย่ไปทั้งหมดหรือเปล่ามันไม่ใช่นะเพราะว่ามันอาจจะต้องมีองค์ประกอบกันแต่
อืม
อืม
แน่นอนถ้าไอ้สามตัวนี้มารวมกัน สามศูนย์เจ็ดถ้าคุณมีทั้งทั้งสามอันนี้รวมกันเนี่ยอันนี้ก็เข้าข่ายต้องระวังแล้ว
อา อ
อ่า
อ๋
า
แต่ถ้าเลือกได้เปลี่ยนได้อันนี้โดยสถิตินะครับว่า
อ
อืม
ถ้าพวกนี้มันมารวมกันเลยเมื่อกี้เราบอก ศูนย์ไม่ดีสามไม่ดีเจ็ดไม่ดี
อืม
อืม
แต่ถ้าคุณมีทั้ง ตรีอันจะจะตีเทพก็ไม่ได้ฮะ <laughs> ตีตีตีศูนย์ <laughs> คือคือมีสามสามเลขเนี้ยมามาอยู่ติดกันด้วยกันเนี่ย หลายตำราตอบเหมือนกันว่าแรงเกินไป
อ๋อ
อ่าทั้ง
ฝรั่งเขาเรียกไม่ไม่รู้นะในในบิงโกเนี่ยเวลาเขาขานเบอร์เนี่ย
ฮะ
อืม
พอถึงเลขเจ็ดเขาจะพูดว่า lucky seven
อ่า ถ้าถ้าเป็นอย่างที่บอกฮะเหมือนญี่ปุ่นก็ชอบเลขเจ็ด
อืม
ตะวันตกก็ชอบเลขเจ็ด
อืม
เหมือนเหมือนความเชื่อว่าโลกของเราเนี่ยมีมีเจ็ดทวีปพระเจ้าสร้างโลกในเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน
อืม อืม อา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเลขเลขเจ็ดมันถึงเป็นเลขที่โลกตะวันตกเนี่ยพอมาเรียงกันสามตัวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะ สล็อตก็เป็นแจ็คพอต
ใช
อ๋อ
่
<laughs>